สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะอัดมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับ เป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น หก นะฮะ มาแนะนำให้ชมกันนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น หก แล้วนะฮะ ก็แน่นอนตัวนี้นะฮะ ก็จะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เล็กธรรมดานะฮะ มาเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะฮะ เขาก็จะสามารถทำงานได้ไวนะครับ แล้วก็อัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถที่เป็นรุ่นตรงศูนย์บ้านเราเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าไปซื้อที่ศูนย์มือหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาจะอยู่ราคาประมาณหกถึงเอ่อหกล้านกลางๆนะครับถ้าเกิดราคามือหนึ่งนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสนนราคาแค่ หนึ่ง ล้านปลายๆเท่านั้นนะครับอ่าราคาค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ตามสไตล์ของรถตักที่เป็นตัว ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกีที่เป็นขนาดบุ้งกีสามคิวครึ่งแบบนี้นั่นเองนะครับอ่าเป็นบุ้งกีสามคิวครึ่งนะนี่นะฮะก็ตามสไตล์สามแปดศูนย์เลยแล้วก็แน่นอนในส่วนของขนาดยางเนี่ยก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานนะฮะของเจ้าตัวรถตัก สามแปดศูนย์ ตัวนี้นะครับอ่าถัดมาในส่วนของระบบเกียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะฮะเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะใช้งานเป็นเกียร์ torque นะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเอ่อรถที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะเขาจะเป็นเกียร์ torque ที่มีฟังก์ชันมาให้เราได้เลือกใช้ สอง ฟังก์ชันนะครับมีทั้งฟังก์ชันเกียร์ manual ที่เป็นการเลือกปรับเกียร์ธรรมดานะฮะแล้วก็มีฟังก์ชันที่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะที่เป็นแบบว่าปรับเปลี่ยนเกียร์แบบเป็นออโต้เลยเหมือนรถเก๋งรถกระบะเราเลยเนี่ยก็มีมาให้เลือกด้วยเช่นกันนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสภาพเกียร์กันก่อนนะฮะแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยพาขึ้นไปดูบนหัวเก๋งอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาลูกเกียร์ของเขานะครับนี่นะฮะด้านข้างเนี่ยก็จะติดสติกเกอร์ สามแปดศูนย์บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับหล่อมากนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับอ่าก็ตามสายรถใหญ่เลยก็จะเป็นหกสูบเทอร์โบหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับอ่าเป็น หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะบอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยมาสวยมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องฝั่งเทอร์โบสวยจริงๆนะฮะตัวนี้นะครับเหมาะสมกับสภาพภายนอกของเขาเลยนะเครื่องก็สวยสภาพภายนอกก็สวยมากๆเช่นกันนะครับแล้วก็พัดลมด้านหลังแน่นอนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นพัดลมระบบไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็ดีมากๆเพราะว่าปั๊มมอเตอร์ของเขาเนี่ยแยกออกมาเลยนะครับไม่ใช่แบบว่ารุ่นเก่าที่ใช้ระบบเป็นสายพานดึงกำลังเครื่องเหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะตัวนี้เนี่ยมีปั๊มแยกออกมาแล้วก็เป็นการหมุนที่เป็นออโต้เลยนะครับก็ดีมากๆนะฮะนี่นะครับสวยนะคันนี้นะครับคัสทรงคัสซีนี่ไม่ผุเลยนะฮะ นี่นะเครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่ามาแห้งสวยมากจริงๆนะฮะแล้วก็เสียงการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ค่อนข้างเงียบดีมากๆด้วยนะแล้วก็แน่นดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับอ่านี่นะฮะแขนเขินก็สวยนะรอยร้าวรอยดามของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับนี่นะฮะ สวยนะแขนเขินสวยหมดอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันแล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูสภาพภายในกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test นะฮะในส่วนของปั๊มแล้วก็เกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป เนี่ยนะครับตัดขึ้นมาด้านบนอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น หก คันนี้นะครับนี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมลองขึ้นมานั่งให้ดูนะครับ ชึบ นี่นะฮะ พอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับปิดประตูก่อน อ่านี่นะฮะ feeling ก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของแอร์เนี่ยบอกได้เลยว่ามาเย็นพร้อมใช้งานได้เลยนะครับหนาวเลยนะฮะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะแอร์เย็นพร้อมใช้นะแล้วก็ในส่วนของ control ตัวนี้ก็แน่นอนจะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลงหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่านิ่มมากๆนะครับเนี่ยนะฮะกดตัวขึ้นลงได้แบบสบายๆชิลๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะ อ่านิ่มนะฮะคง control control เนี่ยก็นิ่มมากๆเช่นกันนะครับเนี่ยนะจังหวะการยกกงยกแขนก็ทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีปกตินะครับนี่นะฮะ control นิ่มมากนะครับใช้นิ้วเขี่ยนะพอแล้วนะครับ เนี่ยนะไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะนะครับ <laughs> ก็ดีมากๆนะครับเหมาะสมกับความเป็นรุ่นใหม่นะแล้วก็ในส่วนของเกียร์ที่ผมบอกว่าเขามีมาให้สองระบบนะฮะมีก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเกียร์ manual แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ตามนี้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับได้ง่ายด้วยการหมุน volume แค่นี้เลยนะครับก็แล้วแต่คนขับถนัดนะว่าถนัดแบบไหนมากกว่ากันนะครับนี่นะฮะเป็น manual ตรงตัวเลยแล้วก็ออโต้เนี่ยก็จะมีสองระดับมี auto low แล้วก็ auto high นะครับซึ่งก็เลือกใช้งานได้แล้วแต่ความถนัดของคนขับนะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของระดับเกียร์ของเขาเนี่ยเขาจะมีมาให้ทั้งหมดสี่เกียร์นะครับเดินหน้าสี่เกียร์แล้วก็ ถอยหลังสี่เกียร์ตามนี้เลยนะครับก็ตามสไตล์ K-Torque อยู่แล้วนะครับพวกนี้ก็จะมีมาทั้งหมดสี่เกียร์ตามนี้นะครับมาเดี๋ยวเราผมจะลองแบบเกียร์ manual ให้ดูก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะครับมาโอเค นี่นะนี่เป็นถอยหลังเกียร์หนึ่งนะครับ เดินหน้าเกียร์หนึ่งนะฮะ เออ เดินหน้าเกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะฮะ เออแล้วก็เกียร์สี่นะครับผม เอออ่า โอ้ก็ถือว่านิ่มดีมากๆนะฮะจังหวะการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็ smooth ดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวลูกเกียร์เลยนะนี่นะฮะ นี่เกียร์ถอยหลังนะครับ นะฮะสองนะครับปื๊ด สามแล้วก็เกียร์สี่นะฮะปื๊ด อ่าก็นิ่มดีมากๆนะครับโหนิ่มนะฮะเบรกก็ดีนะครับเบียบเหยียบปุ๊บเนี่ยก็อยู่เลยนะครับไม่ต้องรออะไรนานนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ลากเกียร์ C ไหวสบายๆเลยนะครับในส่วนของเกียร์เนี่ยก็ถือว่าทำงานได้แรงแล้วก็ไวดีมากๆนะเนี่ยนะฮะมาไวนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งนานนะครับคันเร่งเนี่ยก็ไม่ได้เหยียบรอบสูงนะครับถ้าเกิดลูกค้าสังเกตจากเสียงเครื่องเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะเนี่ยนะครับลากเกียร์สี่สบายๆเลยนะครับอ่าโอเคนี่นะฮะในส่วนของเกียร์ปั๊มเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแรงนะฮะพร้อมลุยงานนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมนะสภาพภายในนะครับของเจ้าตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น หก คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น หก คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยอาจจะจะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอละเอียดละเอียดนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะแล้วก็ในส่วนของพวกเอ่อเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นครบแล้วก็แรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับรถรถตัก KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น หก คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ